สวัสดีค่ะ อ่ะเบิกบานกันก่อน มาแล้วค่ะ ดอกไม้และพระอาทิตย์ <laughs> ส่งยิ้มค่ะ แล้วก็ส่งมิตรไมตรีจิตดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจค่ะ ก็มาอีกแล้วค่ะ กลับมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ แหม่มแบมโบค่ะ วันนี้นะคะ เบิกบานหรือยังเอ่ย ลองเช็คสภาวะจิตใจของเรานิดนึงนะคะว่า เราเบิกบานได้วันละกี่ชั่วโมง เออนะ เพราะแหม่มเคยบอกนะคะ บอกมาตั้งหลายคลิปนะ บอกทุกๆครั้งที่เราเจอกันเลยนะคะว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนได้ อยู่ที่สภาวะอารมณ์ค่ะ อ่า อารมณ์ความคิดจิตตั้งต้นนั่นเองนะจ๊ะ อ่า วันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เป็นวันที่สี่นะคะ ของคลิปนะคะ แบ่งปันจากมหากาพย์ God Power สำหรับวันนี้ค่ะ จะมาคุยกันถึงเรื่อง จะปราบวิธีที่เราสติหลุดอย่างไร อ่า เสียสติหรือสติหลุดนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ หายใจลึกๆจ้า มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราหรอก อ่า ถ้าเรานะเป็นทุกข์แล้วเราก็ยังทนมันมาได้นะคะ <laughs> ถ้าใครที่บ่นนะว่าตัวเอง โอ้ยตอนนี้ทุกข์หนักมาก แสนสาหัสทุกข์เหลือเกิน และคุณก็ยังมีชีวิตอยู่ แสดงว่าคุณนี่โคตรอึดเลยจ้า นะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้หรอก เออ เชื่อ เชื่อเลยนะคะ อืม สำหรับนะคะ มหากาพย์ God Power นะคะ ก็ได้รับความรู้ดีๆนี้นะคะ จากคุณครูสิตานะคะ ของ อ่า คุณครูสิตาของหลายๆคนนะคะ เป็นทั้งคุณครูที่ว่า อ่า คุณครูของแหม่มด้วยนะคะ อ่า บอกได้เลยว่าชีวิตนี้นะคะ ที่กลับมาแล้วเป็นคนอารมณ์ดีได้อย่างแบบต่อเนื่อง และมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันไม่หนักอย่างเมื่อก่อนแล้ว อันนี้ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณคุณครูสิตา และคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ถ้าใครที่ไม่รู้จักคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะจ๊ะ แนะนำค่ะ ไปฟังก่อนนะ อ่า ค่ะ เป็นอะไรที่ อ่า เราฟังแล้วเราเข้าใจง่ายนั่นเองนะคะ ก็ไม่ใช่บอกว่า อ่าฮะ อ่าคุณครูคนอื่นหรืออะไรคำคำสอนอื่นไม่ได้ผลหรืออะไรไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ แต่มันเป็นความที่ว่าบังเอิญว่าแหม่มนะคะ ก็ได้มาค้นพบคีย์นะ คีย์ที่ทำให้รู้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ จากครูสิตาจากคลิปมหากาพย์นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยทนเหนื่อยทนทุกข์นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิดหวังซ้ำๆซากๆนะคะ ชีวิตขึ้นขึ้นลุ่มๆดอนๆ เดี๋ยวสุขบ้างเดี๋ยวทุกข์บ้างนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันทำไมมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงนะ ความความรู้สึกว่ายังมีมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันยังเป็นลบอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะทำ ทำยังไงดี ไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะเอาความรู้สึกลบนั้นออกไปได้ยังไงดีนะคะ อ่าก็แหม่มบอกได้เลยค่ะว่ามันไม่ได้ยากนะคะความรู้สึกที่เรามีอยู่นั้นจริงๆแล้วนะคะเพียงแค่เรานะคะหันกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเราเองแค่นั้นเองจ้ะจริงๆนะจริงๆเลยแล้วก็ อันอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ให้เราจงรู้เลยค่ะให้ทุกคนนะให้คุณจงรู้เลยว่าชีวิตเนี้ยมันเป็นของคุณนะคะมันเป็นของคุณเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ตัดสินใจนะคะแต่คนส่วนใหญ่คนทั่วไปนะคือจะตัดสินใจโดยการที่ เอาคนอื่นมาเป็นหลักนะไม่ได้เอาตัวเองมาเป็นหลัก คือตัวเองยังไม่ได้อะไรก่อนเลยแต่หลายๆคนเราจะทำเพื่อคนอื่นนะอืมทำเพื่อความรู้สึกคนอื่นทำเพื่อความคิดของคนอื่นที่เขาคิดว่าเราควรจะทำแบบนั้นนะคะจนเราเลยลืมไปเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเราควรที่จะทำอะไรที่เรารู้สึกดีจริงๆอ่ะกับตัวเราก่อน เมื่อเรารู้สึกดีจริงๆกับตัวเราก่อนปุ๊บเมื่อเราทำแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์เราเองทุกอย่างนะเราจะ เรียนรู้ได้ได้เองแล้ว แล้วเราจะเติบโตอย่างแข็งแรงอ่ะเข้าใจไหมไปเติบโตที่แบบแข็งแกร่งและก็แข็งแรงขึ้นนะคะเมื่อเราเรียนรู้ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อเฮ้ยนี่คือนี่คือตัวเรานะเราจะรู้จักรับผิดชอบกับกับตัวเราเองนะรู้ป่ะแล้วเราก็ในที่สุดเราก็จะรู้สึกเราก็จะรู้เองว่าเฮ้ยเราจะหาเอ่ออะไรให้กับตัวเราเองนะแล้วเราก็ คือคือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งไงว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันใช่ไหมเข้าใจไหมเวลาเราทำอะไรตามความต้องการของคนอื่นเนี่ย มันมีความมันจะมีความรู้สึกแฝงอยู่เสมอว่า มันเป็นอะไรที่เราจะต้องหนึ่งคือเราจะจำเป็นจะต้องทำเออถ้าเราทำมาปุ๊บแล้วมันแบบว่ามันเหมือนเบียดเบียนตัวเองอะนะมันก็จะได้ไม่เต็มร้อยถ้าเราทำอะไรที่มันไม่เต็มร้อยหรือไม่เต็มที่มันไม่มีความสำเร็จอะแบบว่าไม่มีความสำเร็จที่แบบว่าที่สมบูรณ์ เข้าใจป่ะที่สมบูรณ์แบบอ่านะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ วิธีการตอนนี้ก็คือกลับมาตรงนี้นะคะที่ครูสิตาหรือคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันที่แหม่มเอ่อ นะคะนำนำมานำมาบอกต่อไปแล้วนะมันมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งแหม่มก็ทำอยู่นะคะในเพจนี้นะอ่าก็คือเราจะต้องหันกลับมารู้จักตัวเราเองก่อนค่ะเราจะต้องหันกลับมารักตัวเราเองให้เป็นจ้ะนะแล้วเราจะต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจจ้ะถ้าเมื่อไหร่นะคะในการที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตนะคะในการที่ใครก็ตามคุณตัวคุณเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตนะคะคุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจจ้ะนะแล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลยว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีนะคุณจะต้องตัดสินใจเลยว่าคุณจะต้องตัดสินใจเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะอย่ามีขาวมีดำอย่ามีแบบว่าเอานั่นนิดเอานี่หน่อยเป็นสีเทาๆเข้าใจไหมเพราะว่าถ้ามันสีเทาๆคุณก็จะได้แต่สีเทาไงใช่ไหมเออถ้าคุณอยากจะมีความสุขแต่อ่ะสุขก็เอาทุกข์ก็เอาแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ความสุขมันก็ไม่มีอ่ะมันก็เป็นมันก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นกฎเกณฑ์มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วอ่ะนะถ้าคุณอยากจะได้สุขก็เลือกเอาที่มันสุขเลย ก็เลือกอะไรก็ได้ที่มันสุขอ่ะ นะเดี๋ยวมันก็สุขเองนะเดี๋ยวมันก็สุขเองไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าถ้าฉันเลือกอย่างนี้แล้วฉันจะนี่ไปไหมใครเขาจะคบฉันแบบไม่ต้องค่ะเอาตัวคุณให้รอดก่อน เอาตัวคุณให้รอดก่อนค่ะเมื่อไหร่ที่คุณสุข เมื่อไหร่ที่คุณสุขนะไอ้สิ่งอื่นๆที่มันตามมาในชีวิตคุณมันตามมาเองจ้ะ มันตามมาเองไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ <laughs> ก็ตามใจเพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะก็มาแบ่งปันเท่านั้นเนาะไม่ได้มาบังคับใครนะคะเป็นการที่ว่าแหม่มทำเองแหม่มก็ได้ผลนะคะหลายๆคนที่แหม่มรู้จักที่ทำมาก็ได้ผลเพราะทุกคนที่ทำแล้วก็ได้ผลได้ผลไม่ใช่แค่ว่าตัวเองอารมณ์ดีขึ้นหรือชีวิตดีขึ้นด้วยนะคะได้ผลตรงนี้ได้ผลแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านของชีวิตด้วยนะคะบางคนก็สำเร็จแบบ โดยเฉพาะเลยไม่ต้องบางคนนะอยากยกตัวอย่างให้ดูแน่ๆเลยก็คือครูของแหม่มเองครูสิตาเนี่ยนะคะครูสิตานะคะใช้หลักนี้เลยใช้กฎเกณฑ์นี้เลยค่ะนะคะดูแลที่ตัวเองก่อนค่ะทำตัวเองค่ะให้คิดดีพูดดีทำดีแล้วอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะผลก็คือทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขค่ะนะคะครูสิตานะคะใช้กฎนี้เลยหลักนี้เลยนะคะในการที่เปลี่ยนชีวิตทำธุรกิจนะคะสร้างชีวิตตัวเองค่ะนะอ่าปลดหนี้เจ็ดเดือนสร้างธุรกิจไปร้อยล้านเลยนะคะอ่านะคะถ้าครูสิตาทำได้แหม่มเชื่อเลยค่ะหลายๆคนก็ทำได้แน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องแกะรอยให้ถูกแค่นั้นเองนะโอเคค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สี่อย่างที่แหม่มบอกนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมาจะจัดการกันนี้แหละเพราะแหม่มอย่างที่แหม่มบอกไปว่าชีวิตเราจะดี ชีวิตคนเราจะดีนะคะมันจะต้องตั้งอยู่ที่ความคิดและอารมณ์ก่อนนะคะความคิดและอารมณ์ก่อนทีนี้เนี่ยในการที่เราจะฝึกฝนให้เราตั้งเป็นคนที่มีความคิดและอารมณ์ที่แบบบวกอยู่ได้ตลอดเวลา <laughs> ถามว่าหลายๆคนมันยากอะมันไม่ได้จริงๆถามว่ามันยากไหมมันไม่ได้ยากแต่ว่าตอนแรกๆมันอาจจะต้องมีการฝึกฝนนิดนึงนะคะมันจะต้องมีการฝึกฝนนี่แหละบางคนอาจจะต้องฝึกหนักหน่อยแต่บางคนก็ก็เป็นการฝึกฝนนั่นแหละเราจะต้องฝึกฝนนะเนาะมันไม่มีอะไรอ่ะก็คุณคิดดูแล้วกันว่าโอ้โหคือผลลัพธ์ที่คุณอยากได้มันหอมหวานมันมันดีมันมันแบบว่ามันมีความสุขอ่ะคุณก็ต้องแลกนิดนึงไหมอ่ะคุณเราก็ต้องคุณก็ต้องแบบว่าฝึกฝนนิดนึงไหมใช่ไหมเออเนาะก็อยากจะได้เหรียญทองมันก็ต้องฝึกฝนนะคะมันมันขี้เกียจไม่ได้หรือว่ามันกลัวไม่ได้มันมันไม่ได้ไงคือถ้าอยากได้อยากได้ที่แบบสิ่งที่มันดีๆมันต้องมีอะไรที่เราจะต้องแลกอ่ะเข้าใจไหมแต่การแลกนะสิ่งสิ่งนี้ที่แหม่มจะบอกเลยการแลกชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีขึ้นของคุณนะคะสิ่งที่คุณจะแลกมันก็แค่เป็นนิสัยเสียเสียของคุณแค่นั้นเองจ้ะอืมจริงๆนะสิ่งที่คุณจะแลกคือนิสัยที่มันเสียเสียนี่แหละนะนิสัยอะไรก็ตามที่มันเป็นเชิงลบค่ะนั่นแหละที่คุณจะต้องแลกมันออกไปคือไม่เอามันตัดมันออกไปเลยนะคะนิสัยที่เชิงลบความคิดเชิงลบเพื่อนที่ลบลบนะคะอะไรที่รู้สึกลบลบความรู้สึกลบลบทั้งหลายนั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณจะต้องแลกแล้วก็เอามันออกไปเพื่อที่จะได้ชีวิตดีๆของคุณคืนมานะที่ไม่มันจะได้ได้มาหรือคืนมาหรือได้มาใหม่ก็ตามนะอ่าเข้าใจไหมคะมันไม่ได้ยากเลยนะ ทีนี้เนี่ยอ่าตอนนี้ทีนี้เราก็อย่างที่แหม่มบอกนะการที่เราจะทำการที่เราจะดึงดูดอะไรที่มันดีๆใช่ไหมเราจะต้องเราจะต้องมีสภาวะอารมณ์ที่ดีก่อนนะก็อย่างที่บอกค่ะสภาวะอารมณ์เราเนี่ยให้คิดไปเลยว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแม่เหล็กอ่ะเออเหมือนเป็นแม่เหล็กนะเรามีสภาวะอารมณ์อย่างไรเราก็จะดึงดูดเหตุการณ์หรือสภาวะสถานการณ์คน เหตุการณ์นั้นๆอย่างนั้นตามอารมณ์เราเข้ามานะคะเข้ามาคือมันจะดูดเข้ามาหมดเลยนะก็ถ้าเราแบบว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเราก็จะดูดแบบว่าดีบ้างร้ายบ้างดีบ้างร้ายบ้างดีบ้างร้ายบ้างเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วถ้าสังเกตถ้าใครที่แบบว่าอารมณ์ลบลบอยู่ตลอดเวลาสังเกตได้เถอะว่าโอ้ยเคยได้ยินไหมคำเนี่ยอะไรวะซวยซ้ำซวยซ้อน เคยได้ยินใช่ไหมอ่านี่แหละค่ะในการที่บอกนะคะสภาวะซวยซ้ำซวยซ้อนเพราะอะไรคะเพราะเมื่อไหร่นะคะที่เราปล่อยให้สภาวะอารมณ์เรามาดึงดึงดึงแต่สิ่งลบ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 เนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยว่าทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างนี้วะนั่นแหละค่ะนะคะนั่นแหละค่ะสภาวะอารมณ์ของเราคือแม่เหล็กที่ดึงดูดนะคะความคิดและสภาวะอารมณ์ของเรานี่แหละค่ะมันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้กฎนี้แล้วอ่ะเมื่อเรารู้กฎนี้แล้วว่าเฮ้ยสภาวะความคิดความอารมณ์ของเรานะสภาวะอารมณ์ของเรามันจะดึงดูดสิ่งพวกนี้เข้ามานะทำไมเรางั้นทำไมเราถึงไม่ทำตัวให้เป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่ตลอดเราจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาอ่านะ โอ้ยอารมณ์ดีตลอดเลยเหรอคะอืมทำได้เหรอคะอืมทำได้ ตัดสินใจอยากทำทำได้นะคะอยากทำทำได้ค่ะอารมณ์ดีตลอดก็แค่ว่า คือบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกไงคุณจะต้องเป็นคนเลือกนะเมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องลบเข้ามาเราก็ง่ายๆเลยเฮ้ยถ้าเราเอาตัวเข้าไปถ้าไปปล่อยอารมณ์ให้เป็นเป็นเป็นลบไปปล่อยความคิดให้เราให้มันมีความลบเข้ามาปุ๊บให้เราดูบอกตัวเองเสมอว่ามันจะดึงสิ่งลบๆเข้ามาเราอยากได้ไหมนะถ้าเราไม่อยากได้เราก็แค่นั้นเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันดึงสิ่งลบๆเข้ามาไม่เอาก็แค่นั้นเองเราแค่ไม่เอา <laughs> นะแค่ไม่เอาแต่ถามเฮ้ยแล้วจะไม่ให้มีอารมณ์เลยเหรอคะเป็นคนมีได้ค่ะนะแต่มีได้สภาวะอารมณ์ต่างๆอาจจะมีได้มีได้แต่ในลักษณะมีได้ด้วยการที่แบบลักษณะเหมือนกันมีได้แบบรับรู้อะนึกออกปะ มีได้แบบรับรู้ก็คือเฮ้ยมันมีนะแต่อย่าให้เกินสิบเจ็ดวินาที นะอ่ะปื๊ดถ้ามันปื๊ดเข้ามาปุ๊บ ดักตัวเองกลับคืนมาเลยจ้ะอย่าให้เกินสิบเจ็ดวินาทีนะมันจะมีอารมณ์มันธรรมดาอยู่แล้วนะคะเราเป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งแน่นอนค่ะบางทีเราอาจจะเจอคนที่แบบอะไรเนี่ยนะเออคนที่เรารักเอ่ยคนที่แบบเพื่อนเราเอ่ยอะไรเอ่ยคือมันอาจจะเข้ามานะอาจจะเข้ามามันห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่เรามามีปุ๊บแต่เราจะต้องรู้สึกตัวทันทีให้ไวที่สุดแค่นั้นเองค่ะแล้วดึงสภาวะดึงความคิดของเรากลับมาให้พยายามไปคิดคิดแต่แง่ดีๆอ่ะแล้วก็ เพราะว่าอะไรคะ ในการที่เราเริ่มคิดแง่ดีก่อนปุ๊บเนี่ย ความคิดมันจะส่งผลไปที่อารมณ์ของเราเองค่ะนะ ส่งผลไปที่อารมณ์ของเราในการที่ว่าเฮ้ยทำให้เราเนี่ยอ๋อ ก็เราคิดดีไง มันก็ต้องอารมณ์ดีถูกป่ะ เออ คิดอะไรที่มันดีๆ อะไรมันเป็นลบมาเราคิดบวกไปก่อนปุ๊บ เมื่อเราคิดบวกปุ๊บ มันก็สภาวะความคิดของเราที่มันเป็นบวกอ่ะ มันก็จะปรับตรงนั้นเองให้ ให้ ให้อารมณ์เรา เฮ้ย ใจเย็นขึ้นนะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องตอนนี้เลย เมื่อไหร่ที่คุณสติหลุดหรือเสียสตินะ ถ้ามันแบบปื๊ดไม่ไหวจริงๆ มันจะต้องมีช่วง มันอาจจะมีเหตุการณ์ไหนก็ช่างที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ รู้สึก โกรธโมโหน้อยใจอะไรก็ช่างเหมือนน้ำตาจะร่วงอะไรเงี้ย ให้คุณนะคะทันทีเลยก็ จงปลีกตัวนิดนึง อืม ปลีกตัวค่ะ แล้วก็ปลีกตัวเข้าไปตรงไหนก็ได้ เข้าไปหากระจกนะ เอากระจกนะ ไปไหนช่วงแรกๆนั่นนะ มันจะต้องมีกระจก กระจกส่องจิตนะ กระจกส่องหกด้านนะคะ พกไปได้ก็ดีนะจ๊ะ หรือถ้าอยู่ที่บ้านหรือจะยังไงเนี่ยนะคะ หรือเข้าไปในห้องน้ำ หรือเข้าไปตรงไหนก็ได้ที่มีกระจกนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีอาการโมโหปรี๊ดปราดขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปที่ ที่ที่มีกระจกอะค่ะนะแล้วดูสภาพตัวเอง สภาพการเศร้าโมโหร้องไห้ ไม่ว่าสภาพนั้นนะคุณจะเป็นไง ดูสภาพตัวเองจ้ะ อืม ดูแล้ว ดูเสร็จปุ๊บถามตัวเองนิดนึงว่า นี่เหรอ ที่เราชอบ หน้าตาถ้าเราเป็นโกรธเกรี้ยวโมโหอะ เรา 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 เราชอบเหรอ เราทำอย่างนี้ให้ตัวเราเหรอ เราชอบเหรอ ที่จะโกรธเกรี้ยวโมโห อืม แล้วจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่ทำให้เราโมโห ดีไม่ดีนะมันก็เป็นแค่ อย่างบางคนถ้าเขามาพูดอะไรทำให้เราโมโหบางครั้งเนี่ย คุณต้องเข้าใจอย่างนะว่า เวลาใครเข้ามาพูดอะไรให้เราโมโหเนี่ย เวลาเขาพูดอะไรออกมาก็ช่าง เขาจะพูดมาจากแค่จิตสำนึกหรือว่าเป็นแค่ เป็นแค่จากทัศนคติของเขาเองอะ ซึ่งมันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นตัวเรา จากการที่เขามอง มองแล้วเขาก็ตัดสินของเขาเองนะ มันไม่ได้ว่าเขาตัดสินตรงนั้นออกมา มันก็อาจจะเป็นใน ในภาพที่เขาเห็นแล้วเขาก็ตัดสินเรามาอย่างนั้น แต่ถามว่า เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างที่เขาตัดสินก็ได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าเราจะต้องนะคะ การที่เราจะอยากจะดึงดูดอะไรที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย แน่นอนที่เรา เราจะต้องพยายามก่อนเลย ควบคุมอันดับแรกคือสติของเรานี่แหละค่ะ เมื่อไหร่ที่รู้ว่าคุณสติแตกนะคะ กระจกสักอันนึง ส่องสภาวะตัวเองนิดนึงนะ โกรธโมโหร้องไห้เงี้ย แล้ว เมื่อเราดูทำอย่างนั้นน่ะ แหม่มบอกแล้วไงคะว่า ถ้าเรารักตัวเองจริงๆอ่ะ เราอยากเห็นตัวเราเป็น เป็นอย่างนั้นหรือ เราอยากจะมีสภาวะอารมณ์อย่างนั้นหรือนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณหัดจะหัดรักตัวเองจริงๆอ่ะ คุณอยากเหรอ ถ้าสิ่ง สิ่งนั้น คนที่คุณเห็นอยู่ในกระจกขนาดนี้เป็นคนที่คุณรักอ่ะ คุณอยากจะให้เขาเผชิญสภาวะอย่างนั้นหรือเปล่า เศร้า โกรธ อารมณ์เสียใจ อารมณ์น้อยใจ อารมณ์โมโห เออ ถ้าสมมติว่าคุณรักตัวคุณเองจริง แน่นอนค่ะ คุณจะไม่อยากที่จะเห็นคุณนะ หน้าตาโกรธกริ้ว อารมณ์ไม่ดี แล้วก็เสียสติ อย่างเงี้ย คุณไม่อยากเห็นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ มองเข้าไปในกระจกนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะว่าเราจะเห็นตัวเลยปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับเราจับ จับความรู้สึกเราได้อะเออไอความรู้สึกเนี่ยไอความรู้สึกโมโหโกรธเกรี้ยวกราดอะไรพอเราจับมันได้ปุ๊บเนี่ยไอความรู้สึกเนี่ยมันจะลดลงทันทีนะคะเออมันเป็นอัตโนมัติด้วยนะจริงๆลองดูถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บนะแบบนับหนึ่งถึงสิบขอตัวขออนุญาตโอเคนะวิ่งเข้าห้องน้ำไปไปเลยไปดูกระจกเมื่อเราเห็นตัวเราเองในกระจกนะมันเป็นอัตโนมัติจริงๆนะมันเป็นจิตวิทยาอย่างนึงที่ว่าพอเราเห็นปุ๊บลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยพอเราจับความโกรธความความโมโหความฉุนเฉียวความอารมณ์ของเราได้ในกระจกปุ๊บเนี่ยไอ้ความความรู้สึกพวกนี้มันจะเริ่มน้อยลง อืมมันจะลดลงทันทีมันจะเป็นอัตโนมัติจริงๆนะอัตโนมัติจริงๆแต่เวลาเราดูในกระจกเนี่ยให้เราดูที่ตัวเรานะดูหน้าเรานะไม่ใช่ไปนั่ง จ้องแต่กระจกแต่ในหัวนึกภาพของคนที่เราโกรธไม่ใช่นะ ถ้าอย่างนั้นอยู่เนี่ยเราอาจจะเจออาการกระจกแตกได้นะเพราะเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยมึงอยู่ในกระจกเหรออะไรเงี้ยต้องดูใหม่นะไปดูกระจกนี่คือเราต้องดูตัวเรานะคะดูตัวเราด้วยจิตของคนที่รักตัวเราเองด้วยเข้าใจป่ะเออไม่ใช่โอ้โหไปจ้องกระจกปุ๊บ แต่ว่าใบหน้าของคนที่เราทำให้เราโมโหมาในกระจกเนี้ยทุบกระจกแตกเลยไม่ได้นะไม่ใช่นั่นไม่ใช่ประเด็นในการไปดูกระจกนะจ๊ะที่รักจ๋าโอเคว่านะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็อย่างที่บอกค่ะถ้าอารมณ์เมื่อเราจับเขาได้ปั๊บเนี่ยมันจะลงทันทีนะมันเป็นมันเป็นจิตวิทยาอยู่แล้วมันเป็นสิ่งเดียวนะคะมันมันเป็นอะไรที่แปลกอย่างนึงแหละเออพอเราเห็นเราโมโหปุ๊บฉุนเฉียวหรืออะไรก็ช่างถ้าเราเห็นตัวเราเองในกระจกปุ๊บหันไปเนี่ยนะบางคนคนคนพอเห็นหน้าตัวเองโกรธขำด้วยซ้ำเปลี่ยนอารมณ์เลยก็มีอะจริงๆนะ <laughs> นะที่สำคัญที่สุดอย่างที่แหม่มบอกนะคะเมื่อกี้นะคะในการที่เรามองกระจกปุ๊บพยายามจ้องตาจากที่รักเมื่อคุณรู้ว่าอารมณ์คุณมันเริ่มลงปุ๊บนะคะขอโทษค่ะ ขอโทษตัวเองทันทีเลยจ้ะที่รักอืมจริงๆนะขอโทษเลยโอ้ขอโทษนะจ๊ะที่รักจ๋าเออขอโทษนะจ๊ะแบบว่าพูดเรียกตัวเองว่าที่รัก <laughs> ขอโทษจริงๆเลยนะที่รักโอ้โหตายละทำไมฉันปล่อยให้อารมณ์ตรงนี้มามาทำร้ายมาทำให้เธอเสียน้ำตาดูซิเนี่ยทำไมปล่อยปล่อยให้คนอื่นมาพูดจา และทำให้เราเสียน้ำตาให้ โอ้ไม่ได้เลยนะเออรักตัวเองเรียกตัวเองที่รักก็ได้นะไม่อยากเลยโอ้ไม่น่าไม่น่าเลยที่รักฉันไม่น่าให้ใครมาทำร้ายเธอเลยนะเออนะกอดตัวเองตบไหล่ตัวเองนิดนึงนะตบไหล่ตัวเองนิดนึงเพราะมีเรานี่แหละที่จะอยู่ดูแลตัวเราเองใครทำร้ายให้เราก็มีแต่เราไหมเพราะฉะนั้นนะคะให้กำลังใจตัวเองตรงนั้นจ้ะตบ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 บอกรัก เข้าใจนะเข้าใจว่าโกรธนะเข้าใจว่าโกรธแต่มันไม่ได้ทำอะไรให้เธอดีเลยนะอ่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราแค่ไม่ต้องเอามาใส่ใจนะเออไม่ต้องเอามาใส่ใจนะเราพูดคิดพูด <laughs> เราคิดดีพูดดีนะจ๊ะแล้วก็ทำดีพยายามเป็นคนดีต่อไปจงเราจะเชื่อมั่นในความดีนะฉันศรัทธาในตัวเธอมากเลยที่รักที่รักหมายถึงตัวเราเองใช่ไหมฉันศรัทธาในตัวเธอเองมากเลยที่รัก ฉันจะมีความศรัทธาในตัวเธอต่อไปฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่ดีมากนะคะอ่าใครที่ ตอนเนี้ยให้คุณคิดเลยว่าคนที่คุณเผชิญอยู่หรืออะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ช่างนะคะเมื่อถึงเวลานะเมื่อถึงเวลามันผ่านไปเองล่ะมันไม่มีอะไรทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะแค่เราใช้เวลาในการที่เราจะไปดีลแล้วก็ไปจัดการกับมันให้มันถูกวิธีแค่นั้นเองแค่นั้นเองนะคะโอเคค่ะนี่แหละค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่ของมหากาพย์ God Power ก็อย่างที่บอกค่ะคนเราทุกคนมีพลังพระเจ้านะคะมีพลังพระเจ้าอยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้น God Power อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะเรียกขึ้นมาใช้ให้ถูกนะคะใช้ให้ถูกแล้วคุณจะพบกับปาฏิหาริย์แล้วความที่ ความสำเร็จนะคะความสำเร็จปาฏิหาริย์นะคะความมหัศจรรย์ในตัวคุณนั่นเองนะคะทุกคนมีนะจ๊ะทุกคนมีแต่เราจะต้องอนุญาต นะอนุญาตตัวเองให้ค้นหาตรงนั้นให้เจอนะคะอนุญาตตรงนี้ค่ะนะคะโดยการรักตัวเองนั่นเองนะคะรักตัวเองค่ะเพราะยังไงเสียอย่างที่บอก เรา รู้อยู่แล้วว่า เรา มีความตั้งใจที่จะเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็อารมณ์ดีเพื่ออนาคตที่ดีเราทำทุกอย่างเพื่อ ชีวิตที่มันดีขึ้นเพราะอะไรคะเพราะเราก็ทำเพื่อคนที่รักนั่นแหละในที่สุดแล้วนะคะแต่ก็อย่าลืมแค่ว่าในคนที่รักนั้นจะต้องมีตัวคุณด้วยไม่ได้บอกให้เห็นแก่ตัวนะไม่ได้บอกให้เห็นแก่ตัวนะคะแต่บอกให้ว่า ดูแลตัวเองนิดนึงนะดูแลตัวเองก่อนแล้วก็เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองคุณเชื่อได้เลยว่าวันไหนที่คุณรักตัวเองเป็น ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้จะรักคุณเอง ไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ลองทำดูนะก็ขอให้คลิปนี้นะคะถ้าขอให้คลิปนี้นะคะถ้าได้ไปที่ใครแล้วก็ทำให้ใครนะคะมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วให้เข้าใจตัวเองได้ดีมากๆขึ้นและทำให้รู้สึกว่าโอ้ยชีวิตนี้เอ้ยจริงๆแล้วเรารักตัวเองได้แหม่มจะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วก็แหม่มก็มีความยินดียินดีมากๆเลยนะจ๊ะเออนะคะก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะจ๊ะไม่เป็นไรนะคะก็ยังไงก็ยินดียินดีกับทุกคนที่ค้นหาตัวเองเจอและรักตัวเองมากๆนะคะเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันสำหรับนะคะสำหรับการแบ่งปันมหากาพย์ God Power จ้าบ๊ายบายค่ะ